ทำไมเราถึงมักดึงดูดแต่คนที่ไม่ใช่เข้ามาทำร้ายจิตใจเราข่มเหงน้ำใจคนที่ไม่เคารพที่ไม่ให้เกียรติเรา คอยแต่จะหักหลังหรือเจ้าชู้ นั่นก็เพราะว่าในอดีตเราเคยเจอไม่ว่าจะเกิดจากพ่อแม่ที่เคยทะเลาะกันให้เราเห็น หรือว่าพ่อทำร้ายแม่ พ่อเจ้าชู้หรือนอกใจมันคือสิ่งที่จะส่งต่อหรือเป็นมรดกมาสู่ตัวเรา เพราะเราจำฝังใจในภาพเหล่านั้น คุณมีปมในอดีต มักจะดึงดูดคนที่มีปมเข้ามาเหมือนกัน เมื่อคุณอยู่ในความสัมพันธ์กับคนที่ไม่เติมเต็มในตัวเอง เขาเป็นคนขี้เหงา เขาเป็นคนที่โหยหา เขาเป็นคนเรียกร้องความรักอยู่ตลอดเวลา เหมือนคุณ คุณก็ขี้เหงา คุณก็เรียกร้องให้ใครสักคนมารัก แล้วเมื่อทั้งคู่มาเจอกัน ต่างฝ่ายก็ต่างเรียกร้อง คุณเคยอยากได้อะไร แล้วคุณใช้ความพยายาม ความมุ่งมั่น เพื่อที่จะได้สิ่งสิ่งนั้นมาไหม ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ หรือว่าใครบางคนอยากจะได้รถพยายาม อดทนเก็บเงินหลายเดือน หลายปี กว่าจะซื้อรถคันนี้มา คุณทนุถนอมมันมาก ขับอย่างระมัดระวัง ถ้าพูดถึงเรื่องความรัก คุณเคยรักใคร แล้วคุณพยายามที่จะเจอหน้าเขา วันๆคุณก็เข้าไปส่อง Facebook ไลน์ ไอ จี ส่องสตอรี่เขา แชทหนักขวาแล้วก็ถามเขาเสมอๆ เขาอยากกินอะไรทำอะไรอยู่ถึงที่ทำงานหรือยัง เพื่อจะบอกว่าจริงใจและชอบเขามาก ไม่ว่าเขาต้องการที่จะเจอคุณก็ลุยเดี่ยว บุกหาเขาถึงที่ไม่ว่าเขาจะอยากได้อะไร พยายามจัดสรรหามาให้ บางทีคุณก็ถึงขั้นไปบ้านเขา เก็บกวาดห้องของเขา พยายามทำดีตามตื้อ เพื่อที่จะให้เขาสนใจ เมื่ออยู่ในความสัมพันธ์ คุณพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไม่กล้าขัดใจ แม้เขาจะโมโห คุณก็เป็นฝ่ายที่อดทน ไม่ว่าผู้ชายคนนี้เขาจะเจ้าชู้แค่ไหน หรือว่าเขาจะทำร้ายจิตใจคุณ แต่เพราะคุณได้มาด้วยการทุ่มเทของคุณทั้งแรงกายแรงใจ มันจึงเป็นเหตุผลที่คุณยื้อและจะรักษาคนคนนี้ไว้ นั่นแหละค่ะ ที่เราเรียกว่าความพยายาม และมันเป็นความพยายามฝ่ายเดียว สาเหตุที่คุณพยายาม คุณรู้สึกว่ากำลังจะไม่ได้สิ่งนั้น คุณต้องพยายามให้หนัก ไล่ล่าสิ่งที่มันไม่คู่ควรกับคุณ ถ้ามันคู่ควร คุณจะไม่ต้องพยายามเลย การที่คุณพยายามแชทหาเขา แชทหนักขวา ถามสิบคำเขาตอบมาแค่คำเดียว นี่คือความพยายามที่คุณรู้สึกว่า เขาคนนี้อยู่สูงหรืออยู่เหนือกว่าคุณ สุดท้ายเมื่อคุณได้สิ่งนั้นมา มันก็จะอยู่กับคุณได้ไม่นาน ไม่ว่าจะเป็นข้าวของ หรือว่าผู้ชายที่คุณรัก กลายเป็นว่าทุกๆ ครั้งมันจะจบแบบเดิมก็คือ คุณใช้ความพยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะรักษาเอาไว้ แต่สุดท้ายคุณก็ถูกหักหลัง เขาไม่ได้เห็นคุณค่าในความพยายามของคุณ ทำไมเขาถึงได้เลิกลากับเราอย่างง่ายดายเพราะว่าเขาไม่ได้อยากได้เรา อาจจะดูแรงไปหน่อยนะคะ แต่ว่าความจริงมันเป็นอย่างนั้น เราไล่ล่า เราต้องการ มันแสดงถึงความโหยหา ความไม่มี หรือความขาดแคลน เราเป็นคนที่ขี้เหงา เราก็จะดึงดูดคนที่มีความรู้สึกเหมือนกันเข้ามา เมื่อคนขี้เหงามาเจอกัน ก็ต้องการที่จะเรียกร้องให้อีกฝ่ายเข้ามาเติมเต็มให้เวลากับเรา เราต้องการเวลา เราต้องการความเอาใจใส่ แต่ว่าเรารู้สึกขาดแคลน แล้วก็เป็นสาเหตุให้เขามีพฤติกรรมที่เหมือนเรา เขาก็ต้องไปหาสิ่งที่เขามี passion สิ่งที่เขาหลงใหล สิ่งที่เขาอยากได้ เพราะเขาได้เรามาแล้วอย่างง่ายดาย โดยที่เขาไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย เขาไม่ได้ออกแรง เขาไม่เสียเหงื่อ ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ สิ่งที่เขาอยากรักษา มันก็ต้องเป็นสิ่งที่เขาพยายามเพื่อที่จะได้มา เหมือนกันกับตอนแรกที่เราพยายามเพื่อที่จะได้เขามานั่นแหละ จึงไม่แปลกใจที่เขาจะไปตามล่าคนอื่น ไปตามหา passion หรือผู้หญิงอื่นๆ ที่เขาพอใจที่เขาอยากได้ เรามักจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่พยายามเพื่อที่จะได้มาอย่างยากลำบาก เพราะเรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าต่อจิตใจ มันมีคุณค่าต่อชีวิต เราอาจจะขาดมันไม่ได้เลยถ้าไม่มีสิ่งนี้ เบื้องลึกของจิตใต้สำนึกบ่งบอกว่าเรากำลังรู้สึกขาดแคลน หรือเรากำลังไล่ล่าไล่ตาม ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของ หรือแม้กระทั่งความรักเอง เราต้องไขว่คว้า เราต้องวิ่งไล่ล่าเท่านั้น พยายามรักษาเพื่อสิ่งสิ่งนั้นจะอยู่กับเรา แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราคู่ควรเพราะพลังงานของเรามันไม่โฟลว์หรือไม่ปล่อยวาง เราจึงมักจะสูญเสียคนที่เรารู้สึกว่าเขาพลังงานสูงกว่าเรา หรือเราไม่คู่ควร รู้หรือไม่คะว่าคนมีปมในอดีต มักจะดึงดูดคนที่มีปมเข้ามาเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อคุณอยู่ในความสัมพันธ์กับคนที่ไม่เติมเต็มในตัวเอง เขาเป็นคนขี้เหงา เขาเป็นคนที่โหยหา เขาเป็นคนที่เรียกร้องความรักอยู่ตลอดเวลา เหมือนคุณ คุณก็ขี้เหงา คุณก็เรียกร้องให้ใครสักคนมารัก แล้วเมื่อทั้งคู่มาเจอกัน ต่างฝ่ายก็ต่างเรียกร้อง ในอดีตจิตใต้สำนึกของผู้ชาย เขาอาจถูกผู้ปกครองหรือพ่อแม่ทิ้งในตอนเด็กทำร้ายจิตใจหรือร่างกาย เขาจึงกลัวว่าการที่มีคนเข้ามารัก กลัวจะถูกทำร้าย และนั่นก็จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมแฟนคุณถึงเจ้าชู้ เพราะว่าเขาเคยถูกทิ้ง เขาจึงต้องการที่จะหาผู้หญิงเพื่อมาเป็นสต็อก เพราะกลัวไม่ถูกรัก เขาอยากให้ใครต่อใครมารุมรัก มันคือการขาดแคลนหรือโหยหา ตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเด็ก นี่แหละคือทำไมผู้ชายถึงมักเจ้าชู้หรือทำไมคุณถึงดึงดูดแต่คนเจ้าชู้หรือว่าทำร้ายจิตใจเข้ามา ก็เหมือนกันคุณมีปมที่ยังไม่ได้แก้ไขตั้งแต่อดีต ตั้งแต่จิตใต้สำนึกเลย เพราะวัยเด็กคุณก็เจอเรื่องราวที่มันร้ายๆที่เหมือนกันกับคู่ของคุณ คุณอาจจะเห็นภาพของพ่อแม่ที่ทะเลาะกัน แล้วพ่อนอกใจแม่ พ่อทำร้ายแม่ มันจึงเป็นสิ่งที่คุณจำฝังใจ และรู้สึกว่าตัวเองจะต้องเจอจะต้องโดน ทำไมถึงเกิดกับเรา ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทางแก้ก็คือเราจะต้องกลับเข้ามาภายในใจของตัวเอง มาปรับที่ mindset ปรับที่จิตใต้สำนึกของเราเอง กลับไปให้อภัยคนในอดีต กลับไปให้อภัยพ่อกับแม่ แล้วเราจะหลุดพ้นจากความทุกข์นั้นเข้าหาตัวเองด้วยการทำสมาธิ สิ่งที่คู่ควรกับเราเราไม่จำเป็นที่จะต้องไขว่คว้า หรือพยายามเพื่อที่จะได้มา แต่มันเกิดจากการที่เรารู้ว่าเราคู่ควรสิ่งนี้มันคือของของเรา เพราะเราเต็มในตัวเอง เราต้องเยียวยาทางจิตใต้สำนึกของตัวเอง เราต้องปล่อยวางรู้จักการให้อภัย เมื่อเราปล่อยวางให้อภัย เราจะรู้ว่าเราสามารถเปลี่ยน ดี เอ็น เอ และสร้างชีวิตใหม่ได้ด้วยการดึงดูดคนที่ไม่ทำร้าย คนที่รักเราจริงๆเข้ามา เปลี่ยนจากจิตใต้สำนึกของเราเอง และเมื่อคุณได้เยียวยาอดีตของคุณ คุณก็ได้เปลี่ยนถึงระดับจิตใต้สำนึก แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยน